ที่ให้ปฏิบัติเองนี่ครับ <coughs> ทางแม่ชีแม่พราหมณ์ก็ตาม พ่อพราหมณ์ก็ตามครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป <coughs> ถ้าเราจะ <coughs> ถือธุดงค์ ก็พิจารณาตามสมควร ถ้าถือธุดงค์นะนะ เราสามารถถือธุดงค์ได้ <coughs> ครับ <coughs> ข้อที่ <coughs> มันสะดวกสะดวก <coughs> สมมติว่าท่านจัดเสนาสนะให้เราอยู่ที่ใด เราก็อยู่ที่นั้น อันนั้นก็เป็นธุดงค์ ครับ ไม่ถามครับ กุฏินั้นเป็นอย่างไรอะไรต่างๆไม่ถามครับ ถ้าสงฆ์แจกให้เจ้าหน้าที่ก็แจกให้ <coughs> ก็อยู่ตามนั้น อันนั้นเป็นธุดงค์ แต่คนส่วนมากไม่เข้าใจ <coughs> เพราะเราไม่ได้ค่อยคุยกันด้วยตรงนี้ แม่นมัน <coughs> บ่ค่อยเว้ากันนะ ว่าแต่ฉันหนเดียว ส่วนมากครับ <coughs> ผ้าสามผืนส่วนมากก็ สองอย่างนี้ที่พูดบ่อยๆ ถ้าอยู่เสนาสนะท่านจัดให้อย่างไร เราอยู่ตามนั้นก็เป็นธุดงค์ <coughs> ธุดงค์ครับ <coughs> ทูตะ มหาโย แปลว่าหยังล่ะ นะ ฮะ
นิมนต์หลวงตาดีกว่า
โมเมน สอบประโยคหาเนี่ย แปลว่าหยังล่ะ ตอบแม่เว้ย
เกรงใจประโยคเก่า
ฮะ
เกรงใจประโยคเก่าครับ
ฮะ
เกรงใจประโยคเก่าครับ
<coughs> ความจริงนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เพิ่นเว้าหน้าฟัง หลวงพ่อไม่ได้เป็นปริญญา จบนักธรรมชั้นเอก แต่ถ้ามีพระผู้ใหญ่ก็ดีครูบาอาจารย์ผู้มีปริญญาธรรมสูง อยู่ด้วยหลวงพ่อเทศสะดวก ถ้าผิดแล้วท่านจะบอก หลวงพ่อเพิ่นว่าเออเป็นตาฟังไว้หม่องนี่ คันเพิ่นให้เทศเด้บ่แม่นตั้งตั้งลุงลุงลุงเทศเด้ คันผู้ใหญ่อยู่ไปเว้าแล้วจับเว้าซะซะอยู่ ปรับอาบัติด้วย พูดไม่ถูกกาลเทศะ ครับ ผู้น้อยจะพูดอะไรจะพูดธรรมะเรื่องอะไร ต้องถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ในนั้น ต้องกราบเรียนท่านขออนุญาตท่านก่อน <coughs> จะว่าบางรูปมัน <coughs> ซัวหลวงตาอยู่นี่เนาะ บางรูปมัน มีผู้หนึ่งมาอยู่น้ำเยอะที่นะ <coughs> เขาเจ้ามาหาหลวงตา เพิ่นขึ้นไปพูดแจงเอง หลวงตาก็นั่งฟัง หลวงตาบ่ได้อนุญาตว่าแต่เพิ่นก็บ่ขอเด้ สอนสั่นต่อหน้าหลวงตา หลวงตาก็นั่งฟังอยู่ โอ้โหสันว่า ครับ <coughs> บ่เข้าใจพระวินัยเป็นแนวหัน ถ้าขอโอกาสหลวงตาครับจะสิซะก่อน ถ้าหลวงตาบ่ปากก็บ่ได้อีกเลยนะ อ่าตามสบายกันจังสิจังเว้าจังซี่นะการเพิ่นบ่ปากเว้าโลดก็บ่ได้อีกแล้วนี่จักเพิ่นอนุญาตบ่อนุญาตจังซี่นะ <coughs> ครับต้องระวังอยู่กับผู้ใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้พวกเรามีระเบียบ ครับชาวโลกเขาจะไม่ตำหนิติเตียนความหมายนะบ่แม่นแนวอื่นนะ บ่แม่นพระผู้ใหญ่หรอกมันมีทิฏฐิมานะอย่างต่างๆบ่แม่น ครับ <coughs> ถ้าพระผู้ใดนั่งอยู่ ในแต่นั้นพระผู้ใดบอกอยู่แบบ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 อยู่ จนนั้นเขาก็ตำหนิเอาตอนตรงที่มีอย่าง <coughs> ครับ มันไม่ชอบ เอาตอบละ หลวงพ่อใหญ่ที่เพิ่นเว้าน่ะ ผิดท่านจะบอกเองไปเกรงทำไม เอาตอบตอบละ เอาตอบตีล่ะ ประโยคเจ็ดกะ อยู่นี่เด้นี่ นี่ มีแต่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ เอาตอบ
เป็นอุบายครับหลวงตาครับ
ฮะ
อุบายระงับกิเลสครับ
ใช่ก็
ตอบตามความคิดนะครับ เป็นอุบายระงับกิเลสกิเลสนะครับ
ว่า ว่าได้ก็
เป็นอุบายระงับกิเลสครับผม
อุบายระงับกิเลสครับผม อุบายระงับกิเลส
โอ้อุบายระงับกิเลส เออ เรียนมาแล้วแม่ <coughs> คันบ่ได้เรียนหลวงตาบ่ถามเนาะ มันอยู่ในหลักธรรมชั้นโทแม่นบ่ คือสันเอก ทำสั้นใด
จำไม่ได้ครับนักธรรมถ้าบาลีนี่พอจำได้อยู่ครับ
หืม
ถ้าเป็นบาลีก็จำในอยู่ประโยคใดครับแต่ว่าเป็นนักธรรมมันบทละจำบ่ได้
ประโยคใด
ประโยคเจ็ดขึ้นไปครับ
ฮะ
ประโยคเจ็ดประโยคแปดขึ้นไป
ประโยคเจ็ดประโยคแปด
ครับ
สุพ่อมันบ่ปากหน่อย นักธรรมชั้นโทหมวดสิบสาม ครับ ธรรมวิภาคนักธรรมชั้นโท ครับ เราจะถือธุดงค์ก็ได้ครับ ถ้าศัพท์ว่าทูตะแปลว่าจัน ฮะ สมมติว่าแปล ตรงๆมันนี่ไหม ทูตะซื่อๆนะขนาด บ่แน่ใจ เอาอาจารย์มหาศักดิ์
องคุณเครื่องกำจัดกิเลสครับ
คุณเครื่องกำจัดกิเลส
องคุณเครื่องอังคะทูตะบวกอังคะองค์ ทุกธาตุในความกำจัด กิเลเสทุนาติ
เออนั่น
มีบทวิเคราะห์นะครับ
คุณเครื่อง
กำจัดกิเลส
กำจัดกิเลสครับ นี่เราอยู่กับนักปราชญ์เราจะได้ความรู้ครับ หลวงตานี่แปลไม่ได้หรอกครับอย่างนี้ครับ แต่รู้อยู่ แต่รู้อยู่ครับ ถ้าแปลโดยอรรถเนาะ แปลว่านักเลงครับ ครับ
ตะปัจจัยครับทูตะ ทุตะ
ครับ ตาปัจจัย
ครับคุณ
ครับ
องค์คุณเครื่องอัน อันเราอันเรากำจัดแล้ว องค์คุณเครื่องอันเรากำจัดแล้วกำจัดกิเลส
ครับสาธุ เราจะได้เข้าใจคำว่าธุดงค์พุทธเจ้าตรัส ที่ประชุมใดครับมีบัณฑิต ที่ประชุมนั้นชื่อว่าสภา แมนตัว ครับถ้ามีแต่คนพาล บอกง่ายๆ สมมติว่าประชุมกันมีแต่จะไปลักไปขโมยไปฆ่ากันนี่ครับอันนั้นไม่ใช่สภาครับ ครับ ครับมันต่างกันอย่างนี้ เอา ทูตะหลวงตาแปลว่านักเลงครับ องค์ของผู้กล้าหาญ ครับเพราะว่านักเลงนี่มันเด็ดครับ เพราะฉะนั้นพระธุดงค์ก็คือพระใจเด็ด แมนบ่ ขันใจบ่เด็ดบ่แล้วได้ธุดงค์หัน ครับ หลวงตาเราว่านักเลงครับ ครับ ฉันหนเดียวเป็นวัดก็เป็นธุดงค์ ครับ แต่ว่าบางรูปไม่เข้าใจลุกไปแล้วมาฉันใหม่ ส่วนว่าจำเป็นอะไรก็ลุกไปก็มาฉันต่ออีก อันนั้นก็ ครับ สองครั้งนะครับ ลุกไปอีกมาฉันอีก สามครั้งนะครับ นี่ยังไม่อิ่มนะครับ สามครั้งแล้ว ฉัน ลุกไปอีกกลับมาอีกมาฉันผลไม้สี่ครั้ง ไม่ใช่หนเดียวนะ <coughs> ครับเพราะฉะนั้นจึงเป็น หลักที่เด็ดเดี่ยวครับ ถ้าจะว่านั่งฉันไปฉันไปงูเลื้อยมาอุ้ยตายว่าแต่ก็เลยลุกเลย ฉันได้คำเดียว พอลุกไปแล้วก็จบวันนั้นไม่ฉันอีก อันนี้เรียกว่าหนเดียวเป็นวัด ครับ ทีนี้นอกจากหนเดียวเป็นวัดแล้วภาชนะเดียวเป็นวัดอีกครับ ครับ บางรูปก็เอาไม่ไม่เข้าใจนะนะ ก็เลยอันนี้ฝาบาทอันนี้ลูกบาทก็เป็นอันเดียวกัน <coughs> ครับ ก็เลยเอาอาหารเอาผักเอาอะไรใส่ฝาบาตร เอาข้าวกับอาหารใส่ในบาตรฉันด้วยกันนั่นแหละเอามาติดติดกันผู้ใดเพิ่นก็ดี ก็ว่าที่ขับเติบอยู่ได้นี่ สุดท้ายก็คือ ไม่ใช่ธุดงค์ข้อนี้ครับ ธุดงค์ขาดครับ เห็นบ่ ภาชนะภาชนะเดียวไปว่าก็คือรวมกันเลยครับ <coughs> ครับ นี่รวมกันเลยครับ ทุกอย่างหวานก็ดี แต่ขอฝากไว้ใครพูดก็ตามอย่าว่าคาว มันไม่น่ากินเลย ของหวานของคาวมันเหมือน เขาเอาไปสังเวย หลวงตาเลยว่าพูดใหม่โยมหลวงตา ของหวานของอร่อยของแซ่บของนัวก็ว่าไป เพิ่นก็เลยว่าน้ำครับ หลวงหลวงตาวัดป่าเพิ่นว่าบ่ให้ว่าของคาวมันบ่เป็นตาแซ่บ มันสิไปแซ่บเนาะ ครับ เอาตะไคร้เอาข่าเอาอะไรใส่ผักหอมอะไรใส่ ดับกลิ่นคาวจนพอกินได้แล้วครับ ยังไปว่าของคาวอีกเอามาถวายพระมันจะได้บุญ ครับ ครับรวมใส่นั้น แล้วค่อยฉันไปตามลำดับ ครับ บางรูปเอาฉัน ภาชนะเดียวเป็นวัดก็คือเอาใส่รวมกันหมดครับ ครับฉันไปเรื่อยๆครับ <coughs> ฟังประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางรูปในเรื่องเช่นหลวงปู่พุทธทาส ถ้าได้เนื้อได้อะไรมาก็ตามสมมตินะเอาใส่ในบาตรเรียบร้อย ถ้ามันยังย่องต้องการมันอยากอยู่เทน้ำใส่ ครับเมื่อเทน้ำใส่แล้วความอร่อยมันก็หมด ลองดูที่มึงจะกินไหม มึงจะกินอย่างไร มึงจะกินได้ไหม ดัดสันดานกิเลสครับ ฉันไปอย่างนั้นอ่ะฉันเรื่อยไปกำหนดฉันเรื่อยไป พอฉันอิ่มก็เสร็จ ไม่เห็นเป็นอะไร ถ้ากำหนดฉันมันก็ไม่ปรุงไม่แต่งอะไรที่เรียกว่าฉันด้วยปัญญา ปฏิสังขโยนิโสปิณฑาปตังคือตัวนี้ครับ พิจารณาโดยแยบคายแล้วค่อยฉันบิณฑบาต ครับ <coughs> นี่ครับใครจะฉันอย่างนี้ก็ได้ครับ ครับแต่ถ้าไม่สมาทานธุดงค์ก็ไม่เป็นนะ ครับถ้าไม่ตั้งใจนะ <coughs> ถ้าเราตั้งใจก็ได้ครับ หรือในพรรษาเราจะไปบิณฑบาตแถวเดียว ครับ ครับจะไปทางเดียว สงเอาไปทางพลแพงก็ไปพลแพงบ่อชะเนงก็ไปบ่อชะเนงแสนสุขก็ไปใช้แสนแสนสุข ครับไม่ไปที่อื่น ครับก็เป็นธุดงค์ แต่ว่าจะรับเฉพาะขากลับ อย่างเพราะมันรับเฉพาะขากลับอยู่แล้วแล้วก็ถือธุดงค์ได้ครับ ครับ ทีนี้ถ้าหากว่าพูดแต่ว่าเราจะใช้บางข้อไม่ได้ครับ เพราะว่าญาติโยมไม่ได้ใส่อาหาร ส่วนมากครับเพราะนั้นเรามาตักใส่แล้วอธิษฐาน ข้ออื่นต่อไปครับได้ เนี่ย อันนี้พูดถึงเรื่องธุดงค์ครับ ความจริงนี่มันดีจริงๆครับ ครับดัดสันดานได้ดีมากชอบจิ๊บจิ๊บแจ๊บแจ๊บอะไรต่างๆนะ เห็นอะไรก็เคี้ยวเรื่อยนะครับ <coughs> ประวัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในหลวงปู่มั่นนะครับ เด็ดมากจริงๆครับ ถ้าฉันเสร็จแล้วน้ำปานะก็ไม่ฉันนะ ครับถ้ามันจะตายก็ให้มันตาย ในที่สุด เมื่อกิเลส มันไม่มีกำลังมันก็สู้ไม่ได้ครับเท่านั้นเองครับ <coughs> ครับ หลังจากฉันเสร็จแล้วหลวงปู่จะไม่อะไรนอกจากน้ำธรรมดา ครับ จะเป็นของว่างของอะไรต่างๆก่อนก็ตามหลังก็ตามไม่เอา ครับ จึงเป็นครูบาอาจารย์ครับ สำหรับพระแดงสเปสปานั้น ตามธรรมชาติครับ ก็คือที่แบบพระโลโลลุทายีนะครับ ถ้ามีประวัติก็มีประวัติ ต้นบัญญัติ ครับแล้วก็ไม่มีใครมากราบไหว้สักการะบูชา ถ้าพูดถึงเรื่องไม่ดีก็พระโลลุทายี ครับ ครับเป็นอย่างนั้น ส่วนผู้เด็ดๆคือพระโมคคัลลานะสารีบุตรก็ตาม อชิติมหาสาวกก็ตามเป็นต้นครับมีแต่เด็ดๆทั้งนั้น อันนี้คือใครจะถือธุดงค์ก็ได้จีวรสามผืนก็ได้ครับ นะ ครับจีวรสามผืนก็ได้ แต่ว่าในหน้าฝนนี่ครับผ้าอาบน้ำไม่ไม่เป็นไรครับ โดยเฉพาะเมืองไทยเรานี่จะทำเหมือนเมืองแขกไม่ได้ ถ้าพระแก้ผ้าอาบน้ำแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่แล้ว เนอะขนาดอยู่ในห้องพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังว่าอยู่นะท่านปรารภเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ อยู่ในห้องเทวดาก็ไม่ได้สาธุหลวงพ่อว่าเทวดาไม่อนุโมทนาเลย แก้ผ้าอาบน้ำครับ ครับแต่ตามพระวินัยประเทศอินเดียนั้นครับผ้ามันหายาก ถ้าว่าเราสังเกตดูนี่หายากขนาดไหน อนุโลมสิกขาบทบางข้อนะครับเพราะทำจีวรนี้เอง ครับออกปากขออาหารก็ได้ เวลาทำจีวร เห็นไหม ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปราก็ขอได้ถ้าทำจีวรนะนะเห็นไหม โยมพระกำลังทำจีวรอยู่ไม่มีโอกาสไปหาภัตตาหาร อะไรต่างๆขอได้ครับดูสิ เวลาทำจีวรและหลายอย่างด้วยครับ กฐินนี่ก็เพราะเกี่ยวกับจีวรทั้งนั้นครับ ครับเรื่องกฐิน แต่โยม ครับไม่ค่อยเข้าใจ ครับ ย่านแต่เพิ่นบ่ได้กะย่านแต่บ่ได้บุญกฐินนั่น ครับโยม ไป พระอาจารย์มหาดิศักดิ์เมื่อโยมแม่อาจารย์มหาก็ยังว่าอยู่เทศให้โยมแม่ฟัง แต่เสียกฐินขน่อยพี่นี่แค่กฐินขน่อยว่า อยากได้อานิสงส์กฐินว่าซั่น หลวงตาเลยว่าอานิสงส์กฐินคือของพระโยมแม่ บ่แม่นของโยมว่าซั่น คันว่าบ่เป็นกฐินล่ะโยมเศร้าเฮ็ดเลยยังวะ ความจริงแม่นบ่แม่นอยู่ครับ พอเฮ็ดไปพระก็บ่ได้อานิสงส์กฐิน จังซี่นะคันเว้าตามหลักอีหลีจังซี่นะครับ นี่เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องจีวรนั้นมันหายากสมัยครั้งพุทธกาล พระองค์ก็ทรงอนุญาตเฉพาะหน้าฝนครับ ผ้าอาบน้ำฝนครับ ถ้าหมดเขตสี่เดือนแล้วครับ ก็ให้เก็บไว้ครับ ไม่ให้ใช้ครับ ผ้าอาบน้ำฝน หน้าแล้งก็คงจะ แก้อาบนั่นนะครับ เพราะมัน เนาะ วิธีอาบน้ำของพระในหน้าหน้าอ่านนะนะ แม่ชีปฏิบัติเคยอ่าน เวลาพระที่อาบน้ำสมัยครั้งพุทธกาลหน้าแล้งนางเฮ็ดจังได สมมติไปฮอดแม่น้ำแล้วก็ นั่งย่องๆลง ถอดจีวรเอาไว้ใกล้ๆนะบ่ให้อยู่ไกลได้ มองผ้าไปใกล้ๆนั่นครับ แล้วก็ ถอดอังสะออกคันมีอังสะนั่นนะ มันเดี๋ยวออกแล้ววันนี้ก็ หนีบปั๊บ แล้วก็เอาผ้าสบงออกทั้งหัวพี่ แล้วก็ วางไว้ให้แล้วใกล้ๆหั่นมันนี้ก็ถอยหลังลงบ่ให้เอาหน้าลงได้ กลัวคนจะมาขโมยจีวร เบิ่งที่หลังยากปานใดหายากปานใดจีวรสมัยหัน เห็นบ่ แล้วก็หันหลังลงไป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 พ่อโอ้ขออภัย หันหลังลงไปซะก่อน พอไปถึงน้ำก็ยกผ้าสบงขึ้นแล้วก็ลงไปลงไปลงไปกะว่ามันน้ำมันหุ่มแล้วว่า ฮอดแอวแล้วก็ดึงผ้าสบงออกครับ วางปับทั้งหน้า ใกล้ๆจีวรนั่น แล้วก็อาบน้ำแล้วอะไรจะขึ้นมาเท่เดียวแสดงว่าบ่ได้ถูสบู่เลยนะ นี่ ใครใครฟังบางนั้นเนี่ยบ่มีได้นี่สบู่ ก็สิแม่นอาบน้ำซื่อๆนี่แหละบ่สู้ พอแล้วแล้วก็ออกมาก็อองยอยอขึ้นมากับ จังซี่นะ เวลาอาบน้ำเพราะทัจีวรมันหายาก ครับแต่ทุกสมัยทุกวันนี้โอ้ย หล่นตู้อยู่ อยู่วัดเก่านี่เนาะบวชร้อยเจ็ดสิบกว่า สิบห้าวัน พอสิกก็เอาเมื่อได้หัน ผู้บ่สิกก็มีดอกจะเศร้าสามสิบ ร้อยประมาณร้อยสี่สิบกว่านะเอาไว้วัดเมื่อเทศจะไหนบัดนี้ <laughs> บัดนี้เขาเจ้าสิมาซื้อไตละห้าบาทเบิ่งติ มันก็โพดน่าเสียจักร้อยก็บ่ให้ เอาไปเฮ็ดอันใส่หมอนนะครับ ครับ เวลาเขาเย็บหมอนเย็บอะไรต่างๆก็ไปเฮ็ดใส่หมอนนะครับหมอนสามเหลี่ยมหมอนอย่างครับหมอนหกลูกนะ จังสินะ มันหลายว่าสันทอจีวรก็ที จังสินะ <coughs> อันนี้คือปัจจุบันครับ ทีนี้วกมหาการ